ตายเสียก่อนตาย เคยได้ยินคำสอนนี้ไหมครับ เป็นคำสอนที่ฟังดูอาจจะขัดขัดกัน แต่กลับเป็นหนึ่งในคำสอนที่ทรงพลังที่สุดของท่านพุทธทาสภิกขุเลยนะครับ ซึ่งคำสอนนี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงการตายของร่างกายเลยแม้แต่น้อย แต่กำลังชี้ไปที่ประตูบานหนึ่งครับ ที่จะนำไปสู่ชีวิตที่เป็นอิสระจากความทุกข์ทั้งปวง ก็เลยเกิดคำถามสำคัญขึ้นมาว่า แล้วไอ้การตายก่อนตายเนี่ยมันหมายความว่าอะไรกันแน่ คำถามนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญที่เราจะมาไขคำตอบกันในวันนี้ ซึ่งการทำความเข้าใจปริศนาธรรมข้อนี้ อาจจะเปลี่ยนมุมมองการใช้ชีวิตไปเลยก็ได้นะครับ เอาละครับ นี่คือสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ ตั้งแต่การสำรวจปริศนานี้ ไปจนถึงการถอดรหัสความหมาย กลไกการเกิดของตัวตน วิธีการปฏิบัติจริง จนไปถึงผลลัพธ์ในชีวิต และที่น่าสนใจคือ แนวคิดนี้มันมีอยู่ในที่อื่น ๆ ทั่วโลกด้วย โอเคครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลย การตายขณะมีชีวิต ฟังดูอาจจะน่ากลัวนิดหน่อยนะครับ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยแนวคิดนี้ไม่ใช่ปริศนาที่ชวนให้หดหู่เลย แต่เป็นหนทางตรงๆเลยครับ ที่จะเข้าไปจัดการกับความทุกข์ที่ต้นตอของมันจริง ๆ นั่นก็คือความรู้สึกยึดมั่นถือมั่นในตัวกูของกูนั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะเข้าใจเรื่องนี้อย่างถ่องแท้ได้เนี่ย เราต้องมีเครื่องมือสำคัญชิ้นหนึ่งก่อนครับ มันคือกุญแจที่จะใช้ไขปริศนาทั้งหมดนี้เลย นั่นก็คือทฤษฎีสองภาษาของท่านพุทธทาส ทฤษฎีสองภาษาคืออะไร พูดง่ายๆก็คือคำคำเดียวกันเนี่ยมันมีความหมายได้สองระดับ ความหมายแรกคือความหมายแบบโลกโลกที่คนทั่วไปเข้าใจกัน อันนี้เรียกว่าภาษาคน ส่วนอีกความหมายหนึ่งเป็นความหมายที่ลึกซึ้งในทางธรรม เรียกว่าภาษาธรรมครับ มันเหมือนเป็นคู่มือถอดรหัสเลยทีเดียว พอมาดูตารางนี้จะเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ อย่างคำว่าความตายเนี่ยในภาษาคนก็คือการสิ้นลมหายใจ ร่างกายเน่าเปื่อยซึ่งมันน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่พอเป็นภาษาธรรมปุ๊บ ความหมายมันเปลี่ยนไปเลย มันคือการดับไปของความอยาก ความยึดมั่น หรือตัวตนจอมปลอมที่ทำให้เราทุกข์ต่างหาก ดังนั้นเนี่ยเราไม่กำลังพูดถึงเรื่องชีววิทยาเลยนะครับ แต่เป็นกระบวนการทางจิตวิทยาล้วนๆ ซึ่งการตายในภาษาธรรมเนี่ยกลับเป็นเป้าหมายที่ควรไปให้ถึงด้วยซ้ำเพราะผลลัพธ์ของมันคืออิสรภาพและความสงบเย็น และไม่ใช่แค่คำว่าตายนะครับคำว่าเกิดก็เหมือนกัน ในภาษาคนก็คือการคลอดออกมาของทารกเป็นเรื่องทางกายภาพ แต่ในภาษาธรรมทุกครั้งที่เรามีความรู้สึกว่าฉันโกรธ ฉันดีใจ นี่ของฉัน นั่นแหละครับคือการเกิดทางจิตได้เกิดขึ้นแล้วในขณะนั้น ซึ่งนี่คือวงจรที่เราต้องพยายามตัดมันให้ขาดให้ได้ และไอ้เจ้าตัวตนหรือตัวกูที่ว่าเป็นต้นเหตุของความทุกข์เนี่ย มันถูกสร้างขึ้นมาอย่างไง กระบวนการที่ว่านี้มันทำงานเร็วแค่ไหนกันเชียว เนี่ยแหละครับคือวงจรที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาท มันคือปฏิกิริยาลูกโซ่ที่เกิดขึ้นเร็วมากๆเลยนะครับในแต่ละวัน คือพอมีอะไรมากระทบตา หู จมูก ลิ้นกายใจของเราปุ๊บ มันก็จะเกิดเป็นความรู้สึกขึ้นมา ซึ่งถ้าเราไม่มีสติรู้ทัน ความรู้สึกนั้นก็จะไปจุดประกายให้เกิดความอยาก เกิดความยึดมั่น แล้วสุดท้ายก็ให้กำเนิดตัวตนและความทุกข์ตามมาเป็นขบวนเลยครับ แต่ข่าวดีก็คือ ในวงจรที่ดูแข็งแกร่งนี้ มันมีข้อต่อที่อ่อนแอที่สุดอยู่ครับ นั่นก็คือช่องว่างเล็กๆ ระหว่างเวทนา หรือความรู้สึก กับตัณหา หรือความอยากนี่แหละ ถ้าเราเอาสติเข้าไปแทรกตรงนี้ได้ทันทีที่ความรู้สึกเกิดขึ้น ตัณหาก็จะไม่เกิดตามมา แล้วตัวกูก็จะไม่มีโอกาสได้ถือกำเนิดขึ้นมาเลย แล้วเราจะตัดวงจรนี้ได้ยังไง ท่านพุทธทาสก็ได้เสนอเครื่องมือที่เฉียบคมมากๆเลยครับ นั่นก็คืออานาปานสติ ซึ่งท่านบอกว่ามันไม่ใช่แค่เทคนิคทำสมาธิเพื่อให้ผ่อนคลายเฉยๆนะครับ แต่มันคือเครื่องมือผ่าตัดทางจิตวิญญาณ 16 ขั้นตอน เพื่อให้เราไปถึงสภาวะตายก่อนตายได้จริง ๆ ขั้นแรกเลยนะครับ เริ่มจากเรื่องที่ใกล้ตัวที่สุด นั่นก็คือร่างกายของเรานี่เอง เป้าหมายคือการเฝ้าดูลมหายใจไปเรื่อยๆ จนเห็นว่าร่างกายนี้มันก็เป็นแค่กระบวนการทางธรรมชาติ เป็นการรวมตัวของธาตุต่างๆ ไม่ใช่กายของฉัน ที่เราเป็นเจ้าของจริง ๆ เป็นการค่อยๆ ตายจากความยึดมั่นในกายนั่นเองครับ พอเราเริ่มเห็นร่างกายตามจริงแล้ว ขั้นต่อไปก็คือ เวทนาหรือความรู้สึกครับ ในขั้นนี้เราจะเรียนรู้ที่จะสังเกตและควบคุมความรู้สึกพอใจต่างๆ โดยที่ไม่หลงไปกับมัน ไม่ยึดติดกับมัน เพื่อเป็นการตัดโอกาสไม่ให้ตัณหาเข้ามาแทรกแซงได้พูดง่ายๆคือเป็นการตายจากการเสพติดความรู้สึกสุขสบายนั่นเอง มาถึงขั้นที่ 3 อันเนี้ยจะลึกซึ้งขึ้นไปอีก คือการเข้าไปดูที่จิตของเราโดยตรงเลยครับ เราจะฝึกสังเกตสภาวะต่างๆ ของจิต แล้วก็ฝึกปล่อยวางจากความยึดมั่นต่างๆ ในทุกๆ ขณะจิต มันเหมือนกับการซ้อมตายนับครั้งไม่ถ้วนเลยครับ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการปล่อยวางครั้งสุดท้าย และแล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายครับ นี่คือสุดยอดของการปฏิบัติ เป็นการฆ่าตัวตนครั้งสุดท้ายจริง ๆ โดยการเจริญวิปัสสนาเพื่อให้เห็นความจริง 4 อย่าง คือ 1. เห็นว่าทุกอย่างไม่เที่ยง 2. เห็นว่าความยึดมั่นมันจางคลายลงได้ 3. เห็นการดับไปของความทุกข์และตัวตน และสุดท้าย 4 คือการสลัดคืนทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยยึดว่าเป็นฉันหรือของฉัน กลับคืนสู่ธรรมชาติไปจนกระทั่งบรรลุสภาวะ ตายก่อนตายอย่างสมบูรณ์แบบ โอเค ปฏิบัติมาถึงขั้นนี้แล้ว หลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วในชีวิตจริงล่ะ ผลลัพธ์ที่จับต้องได้มันคืออะไร การตายที่ว่าเนี่ย มันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ยังไง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสภาวะที่เรียกว่า จิตว่างครับ ซึ่งต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยว่า จิตว่างเนี่ยไม่ใช่จิตที่ว่างเปล่า โล่งๆ เบลอๆ คิดอะไรไม่ออกนะครับ แต่มันคือจิตที่ว่างจากตัวกูและกิเลสต่างๆ ที่คอยรบกวนต่างหาก มันเหมือนการขจัดสนิมออกจากเครื่องจักรเลยครับ พอไม่มีสนิมแล้ว เครื่องจักรก็จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ เงียบ เรียบ แล้วก็ทรงพลังที่สุด ลองเปรียบเทียบดูในตารางเนี้ยจะเข้าใจเลยครับว่ามันต่างกันคนละเรื่องเลย การทำงานที่ขับเคลื่อนด้วยตัวกูเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยความเครียด ความกังวลทำเพื่อเงิน เพื่อชื่อเสียง แต่พอทำงานด้วยจิตว่าง แรงจูงใจมันจะเปลี่ยนไปการทำเพื่อหน้าที่เพื่อประโยชน์ส่วนรวม สภาพจิตก็จะสงบ มีสมาธิ ไม่ทุกข์กับผลลัพธ์ และแน่นอนว่าประสิทธิภาพในการทำงานก็จะสูงสุดเพราะมันเป็นการทำงานที่บริสุทธิ์จากความกลัวและความเห็นแก่ตัวครับ และที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นก็คือ พอเรามองออกไปให้กว้างขึ้น จะพบว่าแนวคิดแบบตายก่อนตายเนี่ยไม่ได้มีแค่ในพุทธศาสนานะครับ แต่เป็นปัญญาที่ปรากฏอยู่ทั่วโลกเลย ทั้งในแง่ของจิตวิญญาณและปรัชญา อย่างในศาสนาอิสลามนิกายซูฟี ก็มีคำสอนที่เรียกว่าฟานาครับ ซึ่งแปลตรงตัวได้เลยว่า จงตายเสียก่อนที่เจ้าจะตาย เป้าหมายก็คือการทำลายล้างอัตตาเพื่อจะเข้าถึงความเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า ซึ่งก็คือเป้าหมายเดียวกันเลย แม้แต่ในศาสนาคริสต์ท่านพุทธทาสก็ยังชี้เห็นว่าหลักการเรื่องการเกิดใหม่หรือ born again เนี่ยมันก็คือเรื่องเดียวกัน คือการที่คนเก่าหรือตัวกูเนี่ยได้ตายไปแล้ว คนใหม่ที่มีชีวิตอยู่ด้วยธรรมะหรือพระคริสต์ได้ถือกำเนิดขึ้นมาแทน ท่านถึงก็บอกว่าไม้กางเขนเป็นสัญลักษณ์ของการขีดฆ่าตัวไอหรือฉันทิ้งไปนั่นเองครับ แล้วถ้าจะพูดเป็นภาษาของวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ล่ะ มันก็มีคำอธิบายเหมือนกันนะครับ ในทางประสาทวิทยาเนี่ย ภาวะที่อัตตาสลายไปชั่วขณะหรือ ego dissolution มีความเชื่อมโยงกับการทำงานของสมองส่วนที่เรียกว่า default mode network ที่ลดลง ซึ่งส่วนนี้แหละครับที่เกี่ยวข้องกับการคิดถึงตัวเอง พอการทำงานมันลดลงก็จะเกิดความรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับสิ่งรอบข้าง หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ flow state ซึ่งก็คือคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ของจิตว่างตอนทำงานนั่นเองครับ เรามาปิดท้ายเรื่องราวทั้งหมดนี้ด้วยบทสรุปที่ทรงพลังและงดงามของท่านพุทธทาสเองนะครับ ท่านกล่าวว่า ตายเสียก่อนตาย จะได้ไม่ต้องตายเมื่อตาย ใครตายก่อนตาย ผู้นั้นจักได้รับรางวัลคือความไม่ตาย และนี่คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า ถ้าตัวตนคือรากเหง้าของความทุกข์ทั้งปวงจริง ๆ แล้ว ตัวตนที่กำลังใช้ชีวิตอยู่ในขณะนี้คืออะไรกันแน่